สวัสดีค่ะ ดิฉันนางขวัญตาสมคะเณย์ ข้าราชการบำนาญ สมรสกับนายชวลิตสมคะเณย์ ข้าราชการบำนาญ มีบุตรด้วยกันสามคนคือ หนึ่ง นางธราธรชัยวิวัฒน์กูล ข้าราชการครูตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สมรสกับนายทศพลชัยวิวัฒน์กูล ข้าราชการครู มีบุตรด้วยกันสองคน สอง นางสาวธนินาสมคะเณย์ รับราชการพยาบาลประจำการ ตำแหน่งพันตรีหญิง แผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สมรสกับนายคมกฤษกลางคำ งานบริษัทจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาคอีสาน ยังไม่มีบุตรธิดา สาม นายขวัญถิ่นสมคะเณย์ รับราชการครูตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลปทุมราชวงศา อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ สมรสกับนางณัฐนันท์สมคะเณย์ ข้าราชการครู โรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คติประจำใจในการดำเนินชีวิต สร้างอนาคตร่วมกันด้วยความรักและความอบอุ่นค่ะ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม นับตั้งแต่ดิฉันได้รับราชการครู ดิฉันได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมมาโดยสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ประจำและหน้าที่พิเศษ อาทิ หนึ่ง ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนบุตรให้มีคุณธรรมจริยธรรม ประพฤติตนเป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ส่งผลให้ได้รับราชการทั้งสามคน และทำหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ส่งผลให้ได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติเสมอมา สอง ปฏิบัติการสอนชุมนุมผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลกิจกรรมดีเด่นระดับเขตการศึกษา สาม ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบวงโปงลางคณะเพชรภูดิน โรงเรียนเลิงนกทา เป็นหัวหน้ากิจกรรมการแสดง ส่งผลให้ได้รับรางวัลคนดีศรีเมืองยศ สาขาส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลคนดีศรีเมืองเลิง และได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นที่นำชื่อเสียงให้กับเทศบาลตำบลสามแยก สี่ ปฏิบัติหน้าที่ดาวจรัสฟ้าซึ่งเป็นโครงการของจังหวัดยโสธร ประกวดผู้สูงวัยที่มีร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงในงานกาชาดยโสธร จัดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหลังจากได้รับตำแหน่ง ดิฉันได้ตั้งกลุ่มอาสาโดยเฉพาะเรื่องการฟ้อนรำ แสดงในงานบุญต่างๆ งานฉลองสมรส งานขึ้นบ้านใหม่ แล้วแต่เจ้าภาพจะขอมาโดยไม่หวังผลตอบแทน ดิฉันได้ทำหน้าที่บำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมได้โดยสมบูรณ์ครบถ้วน ตามปุถุชนคนหนึ่งที่จะทำได้ หวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้คงเป็นประโยชน์ต่อการประเมินเป็นอย่างดี ขอขอบคุณค่ะ